เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องสมิงจ้าวท่า บริษัทผู้สร้างไทยโปรดักชั่น โดยอโนชาชัชวาลและพรไพโรจน์ขอเสนอภาพยนตร์บูเรื่องฮิตติดอันดับจากนิตยสารบางกอกของเพชรสถาบัน เพชรมันผัดกันเถื่อนเมื่อคนจริงเปิดนรกท้าทายอธรรม นำแสดงโดยทูลหิรัญทรัพย์ สมบัติเมธานีนวรัตน์ยุคตานันท์สุวรรณษาเนื่องพิลม พิสมัยวิไลศักดิ์อรัญญานามวงศ์ทิติมาสังฆพิทักษ์ลักษณ์อภิชา ดาม ดัสกร เกชาเปลี่ยนวิถี ฤทธิ์ลือชา สมภพเบญจาธิกุล สมควรกระจ่างสา เสกสรรผู้ประดิษฐ์ เป็นภาพยนตร์ สามสิบห้า มอมอ บันทึกเสียงภาคลงฟิล์ม ฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงภาพยนตร์เพชรลามา เพชรเอ็มไพร์ ราชพร้าวลามา เพชรคลองจันทร์ เพชรรังสิต บางแคลามา และไทยเจริญ เรื่องย่อสมิงจ้าวท่าเริ่มจาก ดอนโพไซนำแสดงโดยทูลหิรัญทรัพย์ นักเรียนศุลการักษ์ปีสุดท้าย ยอมอาสาให้ถูกลบชื่อออกจากบัญชีของโรงเรียน เพื่อหาทางแทรกซึมเข้าไปในขบวนการค้าของเถื่อน แก๊งแมวน้ำ ตามคำสั่งของสารวัตรบรรลือฤทธิ์แสดงโดยสมบัติเมธานี แผนการปฏิบัติการเริ่มขึ้น เมื่อดอนนำกระเป๋าเจมส์บอนด์ตะลุยเข้าไปเพื่อที่จะขอพบกับนักเลงจัวแสดงโดยดามดัสกร นายหน้าค้าของเถื่อน แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะจัวเกิดความสงสัยในตัวของเขาจึงไม่รับซื้อ อีกทั้งยังติดต่อไปยังนายใหญ่เพื่อให้รู้ที่มาของดอนโพไซ พร้อมกับนั้นจัวก็ได้ส่งตัวแสงโสมมาพบกับดอนเพื่อขอซื้อทอง และเมื่อดอนตกลงราคากับแสงโสมก็ได้เอาของมาส่งตามที่นัดหมาย เพื่อเออได้พบกับโสภาวดีนำแสดงโดยนวรัตน์ยุตตานันท์ ผู้ซึ่งหลงรักดอนอยู่อย่างเงียบๆอีกทั้งยังเป็นผู้คอยให้ความช่วยเหลือดอนมาก่อนหน้านี้ โดยโสภาวดีมารับประทานอาหารกับสโอดนาบอนนำแสดงโดยรักอภิชาติและยอดรัมมนาแสดงโดยสายันจันทรวิบูลย์ เพื่อนนักเรียนเก่าของดอนเมื่อดอนพบกับแสงโสมก็กลับถูกหักหลังจากจัวเขาถูกทรมานอย่างหนักเพื่อให้ดอนยอมรับว่าเป็นสายให้กับเจ้าหน้าที่ แม้ขนาดถูกถ่วงทะเลดอนก็ยังปฏิเสธ ฝ่ายของจัวจึงหลงเชื่อและยอมรับดอนเข้าทำงานด้วยกัน ดอนนำทองมาขายให้กับพวกของจัวอีก ในขณะที่มีการส่งมอบกันนั้น ความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้น เมื่อจัวหักหลังนายใหญ่ของเขา ด้วยการฆ่าลูกน้องนายใหญ่จนตายเกลี้ยง ทำให้เกิดความโกรธแค้นให้กับชาดำมรกตแสดงโดยเกชาเปี่ยมวิถี ผู้เป็นนายใหญ่ของขบวนการแมวน้ำเป็นอย่างมากผลในการกระทำครั้งนี้ชาดำเชื่อว่าเป็นฝีมือของการกระทำของดอน จึงออกคำสั่งให้ตามล่าดอนทุกวิถีทาง ดอนรายงานเรื่องราวทุกอย่างให้สารวัตรบรรลือฤทธิ์ทราบทุกระยะ ซึ่งสร้างความพอใจให้กับสารวัตรเป็นอย่างมาก ส่วนจัวก็วางแผนกับดอน เรื่องหักหลังชาดำเกี่ยวกับการขนของครั้งใหญ่ ซึ่งก็เป็นไปตามแผนแต่ก็ถูกสารวัตรบรรลือฤทธิ์เข้าทำการจับกลุ่ม และจัวก็ถูกฆ่าตาย แสงโสมถูกจับส่วนชาดำหายตัวไปอย่างลึกลับ การปฏิบัติงานของดอนเป็นที่พอใจของทุกฝ่ายมากจึงได้รับคำสั่งจากสารวัตรบรรลือฤทธิ์ ให้ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ทางภาคเหนือ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทำงานล้างขบวนการค้าของเถื่อน อันเป็นสาขาของแก๊งแมวดำดอนได้พบกับเจ้านางสร้อยแสงดาวแสดงโดยพิสมัยวิไลศักดิ์ซึ่งดอนเชื่อว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับขบวนการนี้ด้วย เมื่อทั้งสองพบกันก็สร้างความปลาบปลื้มให้กับเจ้านางสร้อยแสงดาวเป็นอย่างมาก เพราะมีความเชื่อว่าดอนคือลูกชายของตนที่หายไปตั้งแต่แรกเกิด แต่ก็ดอนไม่ยอมรับและได้มีโอกาสพบกับเจ้าอินทรวงศ์ผู้ซึ่งเคยถูกเหยียดหยามดอนมาตั้งแต่อดีต อีกทั้งยังได้พบกับเจ้าปิ่นมณีแสดงโดยสวรรษาเนื่องพิลม ซึ่งตนเองหลงรักอยู่เงียบๆแต่ครั้งเป็นนักเรียนสุรการักษ์แต่ต้องกลายมาเป็นคู่หมั้นของลูกชายเจ้านางสร้อยแสงดาวที่เรียนอยู่ต่างประเทศ ทางด้านสารวัตรบรรลือฤทธิ์ก็ได้ส่งยอดลำมนาและสโอดนาบอน ร่วมทำงานกับดอนที่เชียงใหม่ เมื่อทั้งสามกลับมาบ้านเจ้านางสร้อยแสงดาว อีกครั้งหนึ่งก็พบว่าคนใช้ในบ้านถูกมัดมือมัดปากรวมกันไว้ในห้องหนึ่งส่วนเจ้านางสร้อยแสงดาว เจ้าอินทรวงศ์และเจ้าปิ่นมณี ถูกยูเต็กจางแสดงโดยฤทธิ์ลือชาพ่อค้าหยกเถื่อนรายใหญ่จับตัวไป โดยความร่วมมือจากตำรวจบวกกับความกล้าหาญทั้งสามคน ก็สามารถบุกตะลุยขึ้นไปถึงรังยูเต็กจางบนดอยได้ ซึ่งทำให้ชาดำตายในการต่อสู้ส่วนยูเต็กจางและคำผงหนีรอดไปได้การตายของชาดำก็ยังสร้างความโกรธแค้นให้กับรถสุคนมรกตแสดงโดยอรัญญานามวงศ์เป็นอย่างมาก หล่อนจึงพยายามทุกวิถีทางที่จะกำจัดดอนโพไซ กับพวกรวมทั้งสารวัตรบรรลือฤทธิ์ผู้ซึ่งมีส่วนที่ทำให้พี่ชายของเธอตาย การปฏิบัติการอันดุเดือดนี้ก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพฤติการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรคอยติดตามชมจากภาพยนตร์เรื่องสมิงจ้าวท่า และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องสมิงจ้าวท่า หนังบู๊แนวอาชญากรรมตามล้างตามล่าทลายแก๊งนรกโดยมีบทชีวิตรักสอดแทรกในยุคที่หนังบู๊เฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการประกบดารามาแรงแห่งยุคกับดาราเก่าที่ยืนหยัดอยู่ในวงการแต่ยอมถอยออกไปเป็นตัวรองๆเครดิตในหนังเรื่องนี้จึงขึ้นชื่อทูลสมบัติเช่นเดียวกับฝ่ายหญิงนวรัตน์สุวรรณสา มาขอนดาวค้างฟ้าอย่างพิสมัยอรัญญา ซึ่งก็ถือว่ายุคใครยุคมัน หนังสร้างมาจากนิยายขายดีของเพชรสถาบันที่ตีพิมพ์ในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ แหล่งรวมนิยายที่กลายเป็นหนังมากที่สุดและมีให้อ่านแทบทุกแนวขายดิบขายดีตามท่ารถท่าเรือทั่วประเทศ พรไพโรจน์ยังมีผลงานกำกับแนวบู๊อีกมากอาทิเช่นเสือสี่แคว สิงสลาตัน ไอ้ปืนเดี่ยว นักเลงป่าสักเสือน้อย และเรื่องนี้สมิงจ้าวท่าก็เป็นเรื่องเดียวกับที่มิตรชัยบัญชาเคยแสดงไว้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ในครั้งนั้นพิษณุภาพยนตร์เป็นผู้สร้าง และเผด็จภักดีวิจิตรเป็นผู้อำนวยการสร้าง โดยวิจารณ์ภักดีวิจิตรเป็นผู้กำกับการแสดง และเป็นภาพยนตร์ในระบบ สามสิบห้า มม Super Techniscope C is Man เสียงในฟิล์ม โดยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Kid Black Jack สำหรับดาราที่ร่วมแสดงกับมิตรชัยบัญชาก็จะมีเพชรราชาวราชโสภาสถาพร อดุลดุลยรัตน์ ชุมพรเทพิทักษ์ เยาวเรศนิสากร และนี่คือบทสรุปของภาพยนตร์ไทยเรื่องสมิงจ้าวท่า ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆเหล่านี้ทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็น เรื่องย่อหนังไทย เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่จะตามมาในอนาคต สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ